สวัสดีค่ะสวัสดีชาว ลิทวันทูนายนะคะ วันนี้ทานโอเมก้า 3 หรือยังคะ เราจะมาทานโอเมก้า 3 ก่อนรับประทานอาหารนะคะ ทานโอเมก้า 3 นะคะ ทานทุกเช้าเลยนะคะ ก่อนอาหาร เพราะว่าแนนจะลด หุ่นด้วยนะคะ ปกติ น้ำหนัก 58 ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ เห็นไหมคะ มันจะมีสัดส่วนนะคะ มีสัดส่วนนะ ตอนนี้เหลืออยู่ 49 แล้วนะคะ เหลือน้ำหนัก 49 วันนี้ก็นวดหน้าเสร็จแล้วนะคะ นวดหน้าเสร็จแล้ว หน้าใส หน้าตึงนะคะ ผิวพรรณก็ดีนะคะ ดีขึ้น เพราะว่าขอบคุณมากเลยนะคะ INCA IOIL และขอบคุณลิทวันทูนายที่ได้มาเจอลิท INCA IOIL ตัวนี้นะคะ ที่ทำให้เนนสวยนะคะ สวยขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้แนนก็ไม่ได้แนะนำนะคะ เพราะว่าลูกค้าเข้ามาก็ถามว่าช่างแนนไปทำอะไรมาถึงสวย แนนก็ขายได้วันละขวดนะคะ ก็ได้สมาชิกวันละคนค่ะ ขอบคุณมากนะคะลิวันทูนายที่แนะนำสิ่งดีๆให้แนนแล้วก็สุขภาพที่ดี แล้วก็ได้เงินใช้ทุกอาทิตย์นะคะ ขอบคุณค่ะ